ขอเสียงคนไทยหน่อยแล้ว พี่ตูนมาด้วยเหรอ อะไรนะ พี่ตูนมาเหรอ พี่ตูนสวัสดีครับ สวัสดีครับขอเสียงคนไทยบินได้หน่อยแล้ว นี่นี่นี่หนู
ปิดลำโพง
เพื่อนพี่ตู
เฮ้ยเดี๋ยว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 
น
ไม่เป็นไร ถึงหนูจะบินไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ
แต่หนูก็เป็นนกนะ
โอ้โอ้
ล้อเล่น ไม่ล้อเล่นเลย
เสียดายมากมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรทุกคนครับสนุกกันไหมครับ ร้อนกันไหมครับ ช่วยกันพัดเองนะครับ
ช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆส่งความรักไปให้อย่างเดียวเลยนะครับ
นี่ไงพี่จังอยู่ตรงนี้ก็เป็นลมโพลมใสให้ทุกคน
เอาจริงนะจังหวะง้างเมื่อกี้นึกว่าเอ๊ะเป็นแฟนหรือเปล่า แล้วพอลบใส่ยินดีครับทุกคน โอ้โหปั๊มแน่นมาก
นี่
ว่า
ยังไงฮะ
ครับผม สนุกมาก กรุงเทพไม่เคยแผ่วเลยจริงๆนะครับ เนาะใช่ไหมไหนขอเสียงให้ตัวเองหน่อยเร็ว เออ เหมือนจะแผ่วอยู่นิดนึงแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเข้าใจทุกอย่างเพราะทุกคนเหนื่อยมาเพราะว่าเล่นน้ำมาหลายวัน
ได้ครับผม
ใช่ไหมล่ะ ไม่เล่นเลยเหรอทำไมอ่ะ
ไม่เล่นเหรอ
เอา ก็ดีทำไมไม่ไปดูล่ะ ดูได้นะ ไปแบบเนี่ยพ็อกซี่ก็เล่นเนี่ยพ็อกซี่ก็เต้นเต้นเป็นอย่างนี้เลย แอนนาก็เต้นแอนนาเป็นว่ายเหมือนกัน ไปดูเพื่อนเราได้ถ้าเราไม่อยู่นะแต่ถ้าเราอยู่อ่ะต้องมาดูเราอย่างเดียวพอ
อ่า
เออ feel นี้
เออ
เออ
ใช่มาถ่ายรูปกันดีกว่า
ครับผม
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว
ได้มามามา
ครับผม
เป็นที่ระลึกนะครับ
ผม
สถานการณ์นี้
อืม
คนมาหาเยอะมากวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบว่ามาดูกันนะ
ครับขอบคุณนะครับ
รดน้ำดำหัวเนก่อนได้นะครับ
โอ
นี่เป็นผู้ให้ญ่ในวงการแล้วก็แบบว่าเป็นรุ่นพี่ของพวกเราด้วย
เมื่อวานเราเลยจ้าเอาผ้าขาวม้าผูกเอวอะ เราเลยจ้าอ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน หมู่บ้านเดียวกัน
ตลกอ่ะ
ถ่ายรูปกันนะครับ
ผู้ใหญ่ประมาณอุ้ยไหวไหมคุณพี่
อุ้ย เนาะ
โห
อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่บ้านซูโทเปียป่ะเนี่ย
คุณพี่ ระวังนะครับค่อยๆครับ โอ้โห โหอันนี้ผมผมหรือเปล่าเนี่ย จ๋าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ครับ
안녕하세요
อันนี้ดูดีเนาะ
โอเค
ตอนเนี้ย
โอเค
ตอนนี้แต่งตัวเลิศสุดเลยอ่ะ
เอ้ามามาคอตมาคอตมาคอตมาอ๋อไม่ใช่
เสื้อสองสีด้วย โอ้ยโอ้ย
ผู้จัดการผู้จัดการ พี่ป๋อง
ใส่ยังไงดีนะ
นึกว่ามาคอตพี่ป๋อง
ไปอยู่นิ่งๆสิ
ถ่ายยังไงดีถ่ายยังไงดีถ่าย
จ๋า เฮ้ย โอ้โห ผมนี่เซ็ตด้วยสเปรย์อะไรเนี่ย แข็งโป๊ก อุ้ยอุ้ยน้องคนนี้หายใจแรงมากเลย
นั่งพับเพียบ นั่งให้เขาให้นั่งพับเพียบลูกไม่ให้แนวนอนลูก น้องลุกขึ้นมา
เออ ผมนี่ ปัดลงไม่ได้ใช่ไหมหลอกหลอกหลอก
จ่องวะ
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันหนึ่งสองสาม
เย้
เย้ รูปอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปอีกรูปหนึ่งนะครับ มาครับผมทุกคนพร้อมไหม หนึ่งสองสาม
เย้
เยี่ยม
ช่วยนะ ได้เลยครับ
เย้
เย้ ด้านบนด้วย
เย้เย้
โอเค น้องไม่ต้องชมหรอกผมโอ้โห
อีกสักหนึ่งขออีกสักหนึ่งนะ ขอขออีกสักหนึ่งอันได้ไหมครับ ตัวเล็ก
โอ้โห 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 โอเคครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
มาถ้าพวกเราพูดว่า PERSES ทุกคนพูดว่า หนึ่งสองสาม PERSES
พีเซ ส ส่งเสียงส่งเสียง
พี่บอมด้วยพี่บอมด้วย
เย้
สุดยอด
โอเคขอบคุณครับ
อุ้ยน้อง
อุ้ยน้องขอบคุณครับ
เหมือนจะเขินเนาะแต่ก็ไม่เขิน
โอ้โห
เหมือนจะเขิน
โอ้โห
แต่ก็เล่นตัว เหมือนจะเล่นตัวแต่ก็ไม่เล่นตัวนี่แหละ
น้องคนนี้นิ่งมากเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรอะ
น้องตัวนี้นิ่งมาก
แปลกๆแล้ว
แตกแล้ว
ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใคร
จริง น้องคนนี้เขาต้องเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดนะ
โอ้โหโดดทีละขั้น
เนียนมาก
แม้แต่แมวมาสคอตอะพี่จัง
อะไรนะ
ยังชอบกันเลย คุณจะบ้า
อ๋อเป็น character
มีเสน่ห์แม้แต่มาสคอต นะครับ เออ
อืม
เอ้ยเอ้ยลุงไปดีๆนะลุง
เรียกพี่เหรอ อ๋อ
อยากจะได้จริงๆใช่ไหม
หลอกหลอกหลอก
เออเออมามาถ่ายรูปเสร็จแล้ว อุ๊ยแล้วต่อไปคือช่วงสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่สิ
เอ
ข้อสุดท้าย
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แปลว่าเราก็จะต้องมาร้องไปด้วยกันโอเคไหมครับทุกคน
อ่า
เออร้องเพลงไปด้วยกันเพราะว่า เอ้ยกำลังจะบอกอะไรเราก็ไม่ได้ เออเดี๋ยวโชว์ต่อไปเนี่ย ทุกคนร้องได้แน่นอนนะครับเชื่อว่าทุกคนร้องได้แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยพวกเราร้องไปด้วย โอเคนะครับ
โอเคไหมฮะโอเคไหมฮะ
ไม่มีเสียงตอบรับเลย โอเค อ่าโอเค ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไป touchdown กันเลยครับ